สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
อ้าวก็ปกติเราขี่มอเตอร์ไซค์ได้เราเราเราบอกให้คอยเอารถใหญ่มาใส่เลย
ตอนนี้ เออย่านว่าเอามอเตอร์ไซค์มาเอาย่านมันเอาไปบ่เบิดน่ะนะก็เลยเอากระบะมาใส่เลย
เอา เจ้าเจ้าก็ลอง เจ้าก็ลองขึ้นไปว่าตะกี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มา
เออเออเออ
เมื่อนี้เราบอกผู้ค่าจนเข้าไปเอาแน่คนดอก
แม่หมอเด้พระเจ้าเอารถปิกอัพมาใส่เอาเลยได้งานวันเกิด
<laughs> เฮ้ยเอาไปกินหมดทงหน้าเนาะ
ฮะ
เอาไปกินน้ำกันหมดทงหน้าน่ะนะ
เออ
เจ้าเอาคอยก็เอาให้
พวกหน้ากับหลายคนกันดอกตั้งห้าคนผูก
บ่เอาอยู่หาคนหนึ่ง
หาคนสิบคนนี่ล่ะ
โอ้ยกินบ่เบิดอ่ะจับหมูให้
มียังมียังเอายัง
คุณโทรมาบอกคนว่าเอาหมูแน่ไก่แน่
เอายัง
จ้ะ
หมูสองไก่สองบอกหรือพ่อมันบอก
ก็แล้วแต่เพิ่นก็แล้วแต่แม่
ไปแล้วเบิ่งเนาะ
เอาแล้ว
จ้า
สั้นๆน่ะล่ะค่อยก็เว้าเว้าเว้าค่อย
ตกตก
เออ
ตกไปฟรีสิละเนาะ
เมื่อใครก็เว้านัวหัวมวนจังซี่ล่ะ
หมูหมูหันสิเอาอันไปย่างไปยังมื้ออื่นน่ะ
เอ้า โอ้เอาไปยังไงเอาเขา
ฮะ
แล้วก็อันเอาข้าวต้มขนมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นล่ะว่าปนกันไปเนาะ
เอออัน เอาตามที่แม่เพิ่นว่านั่นล่ะ
โอเค
บ่ได้เอาหลวงอะไรหรอกคนเฮามันบ่ได้หลาย
เออ
เออไม่ได้หลาย
จ้า
สี่ทุกท่านนะคะ
ทำเลยครับ
ตอนนี้ก็
งานวันเกิดงานวันเกิดแม่พี่สมรชัยพร
อืมเออพี่สมรเปิดให้มาเอา
เออเพิ่นโทรมาว่ามื้อนี้งานวันเกิดแม่ดาเพิ่นว่า
นี่ก็อิ่มอกอิ่มใจจนสิกินบ่ลงแล้วล่ะอิ่ม
ว่าโอ้ดีใจแล้วจะได้กินเค้กตัวละ
ค่ะดีใจหลาย
ถ้าจะพักเอาไว้ก็ได้หมูมื้อหน้าจังมาเอา
ดีใจหลายตั้งแต่เห็นเค้กแล้วล่ะตั้งแต่เห็นเจี๊ยบ
แม่ดาถึงกับน้ำตาไหล
เออคิดนี่ เอาอันนี้ก็ให้ มันมันหลายนะก็ตัดออก
เออ
เออเอาซ้ำไปกินนี่ล่ะ
ทำไปกินนี่ละ
เออ
เอา ไก่จะเอาไก่อะไรเนี่ยอาจจะเอาอะไร
ไก่เอาแบบไรไก่นะ
อ่าปูมาเบิง
ไก่โต
มีเด็กไหม
ฮะ
มีเด็กไหมอยู่ไหม
เด็กก็มีสี่ห้าคน
เด็กน้อยบอก
เออเด็กก็มี
มีเด็ก อันนี้ก็เด็กเห็นไหมเด็กก็อุ้มขนมอยู่
เด็กๆอ่ะ
เอาเปิดแฟนเลยขึ้นมา
จ้าวางไว้ก่อน
เด็ก
ผู้สิเอาไก่แบบใด ผู้สิเอาไก่แบบใดมาเบิง
เอาไปเห็นยังกินล่ะ เอาไก่เอาไปเลย
ที่แบบไหน
เอายาวหรือ
เออเอาย่างนะ
เอายาวเนาะ
เออ
เด็กเยอะไหม
โอ้ จักเด็กจักผู้ใหญ่
ห้า
เอาสองอัน
ห้าคน
อืมหาคนเอาที่ตัวเสียบๆเอาตัวแดงเอาไว้จะขาย
เออ
ตัวนี้มันแซ่บ
ตัวแดงว่า
บอก
เออ
เอาบอกตัวไหน เอาเงาเลยบอกนี่ไหนเอาตัวน้อยแซ่บกันมันก็ได้ เอาแต่ของบดเซ็ตที่เล็กเอาน้อยเอาน้อยครับ
ถือเนี่ย จะจะเหลือขนมไหม
วาง
นี่อะไรบ้าง
อืม
เออ
เอาอะไรก็เอา
เออมื้อนั้นข้อยเอาไปอันหนึงข้อยก็ทอดไปวัดก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ
เออเอา โอเค
แล้วก็
ไก่
อะไรอีกนะไก่
ไก่
ไก่มีเป็นตัวกับเป็นแพ็ค
เอาแบบไหนปุ๊
เอาเป็นซื้อแพ็ค
ถ้าเอาเป็นตัวเป็นหนึ่งนี่คือหนึ่งดีแค่
เอาเป็นหนึ่งเอาเป็นซ้อบอก
เออไปช่วยทำไก่หรือมันเป็นไก่บ้านไหน
ก็แล้วแต่ผู้ได้ผู้สิเป็นคนเฮ็ด
ไก่ไก่ซีไก่เบทา
ฮะ
ไก่ซี่ไก่บีทะโกจะเอาเป็นสี่เป็นหนึ่งบันมันตื้นขึ้นไงเหรอ
โก
เอาเป็นซ้อบอก ซ้อก็ได้
ทั่วกันได้เอาไปไหนเบิ้ง
อ่ะได้แล้วนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะปุ๊
มันแข็งเนี่ย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้ค่าน้ำแข็งให้ค่าน้ำแข็งอยู่นี่บ่มีน้ำแข็ง
จ้า
ค่าน้ำแข็งห้าสิบบาท
ขอบคุณแม่เพชรสมรชัยพรเด้อ
พันหนึ่งร้อยก็รวมทั้งหมดได้กินทุกคนก็ขอบคุณแม่เพชรสมรชัยพรด้วยนะคะ
เออเราก็ไปกินกันทุกคน ค่ะ
แจก
ก็เชิญ
แจก
แจกอะไรคะ
อันนี้แถมบอก
เอามันมีขนาดกับไปซื้อน้ำแข็ง
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งพิเศษ
มีพิเศษได้เลย พิเศษให้
พิเศษน้ำแข็งค่ะ
เอาไปสามขวดรู้
เร็วขนาดไหน
ปูคือซาแต่ปูคือว่าไว้ก็มีปู
แม่ บอก แม่งอนหัวลงไป
<laughs> เออบ่มีดอกอันนี้ก็น้ำนี่ก็ดีแล้วไปขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอให้เจริญรุ่งเรือง
เอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อเจ้าได้กดเก็บของเก่าออกเอาของใหม่
กิน เออเออเออ
ของไม่ใส่
ใส่
เออ
ของเก่ายังซาพันซาเก็บทิมเลยเด้อ
เออ เออเก็บทิมเลย
เดี๋ยวว่าเป็นยังไงอันปูติ๊กคอยให้เบิ้งหน่อยคืออยู่เนาะ
ไม่ อันไหนที่แช่ไว้เดือนสองเดือน เก็บ
ว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ถ้าถ้าเรามีอย่างนี้ไปเขาเอาไปเสียบมันมีลำโพงเอาไปตั้งแทนมันก็หยิบเลย
มันเย็นอยู่แต่เอาไว้โดนระเบิด
เออเราจะกินกันทั้ง
เออ
โคกหนองนานั่นแหละค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนานะคะ อันนี้จะสอยๆไว้ให้แม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดนะคะ เรา มันเยอะนะคะ มันสูง เราก็เลยสอยลงมา สอยลงมาเพื่อให้มัน เก็บง่ายกินง่ายนะคะ แต่อันนี้เราก็จะสอยไปให้แม่บุญเหลือนะ เราก็จะสอยแบบนี้ เพราะเขาชอบกิน กระถินมันเป็นเขาเรียกว่าเขาปลูกไว้เป็นอาหารสัตว์นะหมูก็กินนะ หมูก็กิน พอเราใส่แบบนี้แล้วเราก็ เอากิ่งมัน อือ ป้าจ๋า ป้าจ๋าเห็นรถเข็นเขาบอก รถเข็นสีฟ้าเอามานั่นเนี่ยมาเสื้ออันนี้เลยมันจะไม่ได้ ไม่เห็นไม่เห็นบอก โอ๊ยกระถิ่นแก
แมนแมน เออไว้นี่แหละไม่ต้องเอามา เดี๋ยวไปนี่ ภาษาเดี๋ยวค่อยเอามากองไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ยหาเก็บมาหมากกะติจะไปฟันมันกินได้
บ่ได้ฟันซอยให้แล้วนี่ ซอยแล้วเขาก็เก็บเอาตัว
เออ
นี่เขาซอยแบบนี้แล้วเขาก็เก็บเอานี่ อืมใส่ตำบักหุ่ง
นะคะ
หาถุงมาเก็บใส่
ยอดที่เล็ก
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟซีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาจัดการกับต้นกฐิน
คอยสิเก็บยอดที่เล็กไปแกงไปนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะเออเอาไปให้งัวกินแม่ใบมันนั่น
เออเขาก็ซอยใส่แล้วก็
เออ
มันก็ได้ประโยชน์อยู่เด้บ่แม่นว่าตัดถิ่มได้
แล้วก็เอาไปให้น้องกิน
อ่อนอ้วรั่วเออ
ได้
อ่อนรัวอ่อนรัว
บาดนี้มาแกมันเฮาก็กินละบาดนี้ค่ะ
แกงเขาก็กินเออแกะใส่ตู้เย็นไว้ เออแกะได้แล้วก็ไปผัดใส่หมูคือหมักสตอนี่เด้อนี่สตอ อันนี้ห้าสตออีหยังก็สตออีสาน
สตอเมืองไทย
อืมว่าแม่นสตอใต้เด้อสตออีสานนี่
เออ สตออีสานป่ะ
อืม
อืมอันนี้อันนี้ก็จะไปทำเป็นเป็นฟืน
ผัดใส่หมู เออ
อืม
น่ะมันก็ได้
อันนี้ก็เอาไปให้น้องวัวกิน
สรุปว่าไม่ได้ทิ้งสักอย่างเลย
ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์เบิด
ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทิ้งเลยเอาไปให้น้องวัวกินนะเนี่ย
นี่ก็ฟืนดังไฟให้น้องง่วน
อืมเป็นฟืน
โอ้มันแต่ว่ามันขึ้นเหนียว
อันดับแรกเก็บกระเฉดมาก่อนเด้อพี่น้อง
ว่า ทำไมมันเหนียวจังเลย
เด็ดขึ้น ตาไส้
ว่าที่เราให้มันเหนียว ว่าแต่ปั้นของเราแล่นมาเอาหมากกระเฉดก่อนแล้ว
อืม เดินหาแล้ว ออดน้ำเห็นภาษา
งามเหนียว
น้ำแท้
ถ้าสร้างแต่ว่ามันเหนียวมันงาม
เออ มามาดึงซอยกันทำไม ภาษา มาซอยคอยทำไม โอ้ยอันนี้อันแห้งๆนี่นะ
เอาไปปลูก
เอาไปเฮ็ดอาหารปลา คอยจะลงไปให้ปลา
โอ้ ย บ่มีแนวเสียจักอย่างเลยตัวนี้
ว่าแม่อันนี้อันนี้มันเป็นอาหารปลาได้อย่างดีเลยนะนี่คอยจะเอาไปเขย่าเขย่าใส่ลงนาก็ปลาก็จะมากินแล้วปลาที่เขาเลี้ยงน่ะ
บ่มีแนวเสียจักอันเลย
อืม โอ้ยเราจะเหยียบที่อ่านที่เนี่ยได้ยินอ่ะ
ตัวนี้ตัดทิ้งทุก
อาหารได้อย่างดีเลยนะเฮ้ยมันรีบตัวนี้ พ่อแก
แล้วก็กองไว้นี่แหละมื้ออื่นเช้าเอามันออกมาล้างกับหูไปมันกิน
พ่อแม่เอาให้มันกิน
มันสิเจขึ้น
เอาให้ไปกินในคอกเลย
อืมมันคือกินของเลย
เอาไปให้มันกินในคอกโอ้ยมันขึ้นนี่นะคอยไปทางข้างหน้าเราคอยฮุบมาลงเบิ่งว่ามันสิกินบ่ฟาดยำจ้วจ้วไปแต่แซ่บกระโดด
แม่เชื่อ
เออหมด หอยถอย
ว่ามันหวานเด้
โอ้ยหญ้าอ่อนหญ้าเขียวอยู่ข้างหน้า
บ่ยาผักกระเฉดหวานหยำมันก็หวานจ่วยๆเด้อ
เอากะหยังกะ นี่อันนั้นเขากะ มันถ้าสิเลี้ยงโดนเขากับปลูกหญ้า หญ้าอ้อย หญ้าอ้อยหวาน โอ้ ตัวอ่อนดิตัวอ่อนมากระถินดิ
รถปริศนาใครมาเสียคันสีขาว
ใครมา
อุ้ยใครมาใครมา ใครมา รถนี้คุ้นคุ้น รถนี้คุ้นคุ้น
ใครมา
คุ้นคุ้นมากเลย
ใครมา
คุ้นคุ้นรถนี้คุ้นคุ้นนั่นว่าแล้ว
โอ้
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 นี่ยังวะนี่
คุณคุณกับกัน
นี่ยังโอ้ยเอาเพิ่นเพิ่น
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะไม่ได้จอดอยู่ เละมาหรอ